คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงาย สุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
มาเลือกไพ่ทำนายดวงของคุณภายในสามเดือนนี้กันนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นี่นะเป็นการดูเกือบจะส่วนตัวนะหมอจะมีเพื่อไพ่ให้เลือกนะคะทั้งหมดสามกองด้วยกันนะคะเพื่อทำนายดวงของคุณภายในสามเดือนนี้นับจากวันที่คุณดูคลิปนี้นะคะก่อนฟังอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยทุกๆช่องทางเลยนี่คือคลิปสิบนาทีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าใครไม่มีเวลากด save ไว้ไปดูตอนหลังได้แต่ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาดูไปด้วยกันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวจะแบ่งไพ่เป็นสามกองนะจากสำรับเดียวกันนี่แหละนะคะและให้คุณเลือกเลยนะว่าคุณจะเลือกกองไหนเพื่อเป็นคำทำนายของคุณในสามเดือนนี้นะคะ กองที่หนึ่งกองที่สอง และกองที่สาม นะคะ หนึ่ง สองและสามหลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกตรงกับคุณมากที่สุดในหัวข้อที่ว่าดวงชีวิตของคุณในสามเดือนนับตั้งแต่ดูคลิปนี้จะเป็นอย่างไรจากนั้นค่อยๆลืมตานะคะแล้วก็เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดใครยังเลือกไม่ได้กดพอสส่วนใครที่เลือกได้แล้วมาฟังคำนายกันเลยค่ะเริ่มต้นจากกองที่หนึ่งก่อนเลยนะคะมาดูกันว่าในสามเดือนนับตั้งแต่นี้นะชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ดูจากพลังงานต้องบอกว่าในสามเดือนนี้นะคะ ความรู้สึกเหมือนคุณกำลังรอคอยอะไรบางอย่างนะ หรือมีเป้าหมายบางอย่างที่คุณจดจ่อรอคอยอยู่ซึ่งในสามเดือนนี้มีโอกาสที่คุณจะไปถึงฝั่งฝันหรือเป้าหมายในชีวิตของคุณนะคะอ่ะดูในเรื่องของการงานกันสักหน่อยการงานนี่ดูจากพลังงานอาจจะมีบททดสอบมีปัญหาอุปสรรคให้คุณฝ่าฟันแต่ต้องบอกว่าคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเนาะมีคนคอยช่วยเหลือกัลยาณมิตรที่ดีมีนะเพื่อนร่วมงานดีนะมีคนคอยสนับสนุน support และการงานของคุณมีโอกาสจะประสบความสำเร็จด้วยถึงแม้จะเจอปัญหาอุปสรรคก็ต้องบอกว่าฝ่าฟันผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะคะในเรื่องของการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรเรื่องของการเงินโอ้โห ต้องบอกเลยมีใช้มีจ่ายมีเงินมีเงินใช้จ่ายได้อย่างสบายคล่องตัวนะมีกินมีใช้มีเก็บนะมีแบ่งปันมีช่วยเหลือนะมีความคล่องตัวทางการเงินค่อนข้างสูงนะซื้อของไม่ต้องมองราคาเออนะดูจากพลังงานตรงนี้นะส่วนในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรความรักความรักนี่ดูจากพลังงานถ้าโสดอยู่ต้องบอกเลยมีโอกาสว่าจะมีคนมา ชิงนะชิงชิงที่จะพิชิตหัวใจคุณนะส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนนะคะต้องบอกว่าโอกาสจะชัดเจนมีมีสูงอยู่เหมือนกันเนาะเออมีสูงอยู่เหมือนกันนะคะขอให้คุณพูดดีคิดดีทำดีเข้าไว้มีโอกาสชัดเจนส่วนถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงเวลานี้นะถ้าพูดดีคิดดีทำดีต่อกันต้องบอกเลยมีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นนะเออแล้วก็ใครหวังลูกมีโอกาสมีลูกด้วยเช่นเดียวกันนะคะในส่วนของ สุขภาพบ้างแล้วกันเนาะสุขภาพของคุณนะดูจากพลังงานแข็งแรงดีนะถ้าจะมีก็จะอาจจะมีหกล้มหกลุกตกหลุมตกบ่อจากความประมาทก็มีสติทุกย่างก้าวแล้วกันนะคะอ่ะต่อมาค่ะกองที่สองกันบ้าง กองที่สองนะคะมาดูกันว่าภายในสามเดือนนี้ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรคนที่เลือกกองนี้นะคะโอ้โหต้องบอกเลยคนที่เลือกกองที่สองนี้ดูเหมือนกับว่าชีวิตของคุณมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้ามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออยู่ในจุดที่สูงขึ้นชีวิตสูงขึ้นอีกระดับเลยนะเออนะการงานดูมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้ามีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครๆจะเห็นความรู้ความสามารถเห็นศักยภาพและยอมรับนับถือในตัวคุณคุณจะได้เป็นผู้นำนะหรือว่าเป็นที่ยอมรับของใครหลายๆคนได้เติบโตแน่ๆนะคะได้เติบโตแน่ๆในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรโอ้โหการเงินต้องบอกเลยนะเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาดูอู้ฟู่ดูอู้ฟ้านะดูเหมือนกับว่าหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปซะหมดนะหรือการก้าวหน้าของคุณการเจริญเติบโตของคุณมันส่งผลให้การเงินของคุณมันคล่องตัวบานสะพรั่งไปด้วยเงินทองนะทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมาด้วยนะคะต่อมาในเรื่องของความรักเป็นอย่างไร เรื่องของความรักถ้าโสดอยู่นะต้องบอกเลยจริงๆแล้วมีโอกาส มีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะอยู่ที่ว่าคุณเปิดใจหรือเปล่าบางทีเหมือนคุณยังไม่ลืมรักครั้งเก่าเป็นไปได้เหมือนกันส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วคุณมีสิทธิ์เลือกมีช้อยส์มีทางเลือกมากมายเลยนะคะ มันอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจให้กับใครที่เขาสนใจในตัวคุณไหมนะส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงเวลานี้เนาะอาจจะต้องเอ่อ เติมความรักเติม พลังงานดีๆเติมเวลาดีๆให้แก่กันเวลาคุณภาพอะเนาะให้แก่กันและกันหน่อยจะส่งผลดีมากกว่านะคะบางครั้งบางทีอาจจะมีน้อยอกน้อยใจหรือคิดมากอะไรกันถ้าไม่ได้เคลียร์กันมันก็จะส่งผลให้ความสัมพันธ์มันสั่นคลอนได้เพราะฉะนั้นมีอะไรพูดจาเคลียร์กันเนาะส่วนถ้าเกิดใครงอนๆกันอยู่หรือว่าโกรธกันอยู่หรืออะไรต่างๆน้อยอกน้อยใจอะไรกันเนี่ยโอกาสที่จะดีกันถามว่ามีไหมจริงๆแล้วต้องบอกว่ายังมีดูเหมือนยังรักกันอยู่อืมนะคะอ่ะสุดท้ายเรื่องของสุขภาพนะกองนี้สุขภาพดูจากพลังงานมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายนะคะมันเป็นไปตาม การใช้ร่างกายของคุณนั่นแหละบางคนทานอาหารไม่มีประโยชน์บางคนไม่ได้ออกกำลังกายบางคนนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะส่งผลเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นแล้วมีเกณฑ์เจ็บป่วยไม่สบายด้วยนะคะดูแลสุขภาพนิดนึงนะอ่ะต่อมาค่ะ คนที่เลือกกองสุดท้ายกองที่สามนะคะมาดูกันค่ะว่าในสามเดือนนี้นะชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรนะใบแรกมาใบแรกมาต้องบอกว่าชิลๆสบายๆนะในช่วงสามเดือนนี้ดูเหมือนกับว่ามี มันเหมือนกับว่าชีวิตของคุณผ่อนคลายมากขึ้นนะผ่อนคลายมากขึ้นชิลๆสบายๆ happy นะดูไม่ไม่ต้องรีบร้อนกับอะไรบางอย่างนะในเรื่องของการงานเป็นอย่างไรการงานดูเหมือนกับว่าอาจจะมีเรื่องให้จัดการแก้ไขแต่คุณก็สามารถทำได้อย่างดีเนาะทำได้อย่างดีทำได้ได้ดีมากด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีความเชี่ยวชาญหรือชำนาญในงานของคุณมากขึ้นแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะส่วนในเรื่องของการเงินการเงินเป็นอย่างไรดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าการเงินของคุณค่อนข้างที่จะ มีโอกาสผันผวนปรวนแปรนะเออเพราะฉะนั้นบริหารจัดการการเงินที่ดีคือต้องบอกว่าคุณถ้าเกิดว่าคุณบริหารจัดการการเงินดีรู้จักเก็บรู้จักใช้รู้จักลงทุนเนี่ยรวยเลยรวยขึ้นเลยแต่ถ้าเกิดคุณบริหารจัดการไม่ดีอาจจะส่งผลให้คุณมีติดติดขัดอะไรบางอย่างในเรื่องของการเงินได้เหมือนกันเนาะนะคะในเรื่องของเอ่อในเรื่องของการเงินอาจจะมี อาจจะมีสิ่งที่ต้องจับจ่ายใช้สอยนะหรือว่ามีเรื่องให้ต้องเสียเงินเสียทองนะคะถ้าเกิดบริหารจัดการดีรวยเลยแต่ถ้าเกิดบริหารจัดการไม่ดีอาจจะทำให้ติดติดขัดนิดหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นดู พยายามจัดการการเงินให้ดีแล้วกันนะคะต่อมาในเรื่องของความรักนะคะคนที่เลือกกองที่สามความรักถ้าโสดอยู่ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้พบรักเผลอๆอาจจะมาจากการที่ผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงใครเขามาจับคู่ให้คุณเป็นไปได้เหมือนกันนะเออส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนนะโอกาสจะชัดเจนถามว่ามีไหมมีนะดูจะมีความหวังอยู่ดูจะมีความหวังว่าจะมีความชัดเจนให้กับคุณนะเขาอาจจะ take action อะไรมากขึ้นหรืออาจจะทำให้คุณสบายใจมากขึ้นความรักของคนที่เลือกกองที่สามจะเป็นภาวะของความรักที่ดูสบายๆผ่อนคลายสบายใจอะนะเออชิลๆสบายๆหรือถ้าเกิดความรักในเรื่องของ เอ่อไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือสถานะไม่ใช่ชัดเจนก็แล้วแต่คู่ของคุณอาจจะมีความเป็นเพื่อนก็ได้หรือว่ามีความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรที่มันอยู่ด้วยกันแล้วมันเหมือน safe zone comfort zone ของกันและกันเนาะ ส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วมีเกณฑ์ว่าเขาอาจจะไปสู่ขอคุณก็ได้นะในสามเดือนนี้นะคะถ้าเกิดว่าคบกันอยู่มีโอกาสว่าอาจจะมีการ เจรจานะในเรื่องของการสู่ขอกับผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนแฟนจะไปเข้าหาผู้ใหญ่นะคะหรือถ้าเกิดงอนอยู่ก็งอนงอนกันอยู่หรือรู้สึกไม่ดีต่อกันอยู่อะไรต่างๆก็ดูเหมือนกับว่ามีโอกาสที่จะกลับมาดีกันนะเอ่อความเอ่อเหมือนความรักความรู้สึกดีๆที่มีให้กันนะต่างคนต่างถอยคนละก้าวนะแล้วก็ปรับจูนหันหน้าเข้าหากันมีโอกาสที่จะกลับมาดีคืนดีกันได้หรือผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวช่วยเหลือนะเป็นสะพานเป็นกาวใจนะเป็นโซ่ทองคล้องใจทำให้กลับมาคืนดีกันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะมีโอกาสเลยนะคะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยใครอยากจะดู topic ไหนหัวข้อไหนคอมเมนต์บอกหมอด้วยแล้วก็สำหรับใครเลือกกองไหนกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนายแชร์ไว้ save ไว้ฟังเก็บไว้ฟังแล้วก็แชร์ไปให้คนที่คุณรักได้รับรู้แนวทางนะคะในการใช้ชีวิตเพื่อเป็นแผนที่ชีวิตในการ ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย